ใครว่าใจแข็งๆจะไม่ละลาย เป็ก สัณณ์ชัย ถึงกับเสียอาการ เจอลูกอ้อน น้องโมเน่ เข้าไปเต็มๆ เรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่าต่อให้เป็นมาเฟียใจเด็ดแค่ไหนก็ต้านทานความน่ารักของซุปตาร์ตัวน้อยไม่ได้ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น https://grline.com/ บันเทิง https://grline.com/entertainment ดารา https://grline.com/entertainment/2100/start=0 วันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 11:03 น.อัปเดตล่าสุดเวลาเดียวกัน โดยผู้จัดการออนไลน์ ใครๆก็ว่า เป็ก สัณณ์ชัยเองตระกูล เป็นคนเข้มๆแต่ล่าสุดทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์เพราะเจอ น้องโมเน่ ซุปตาร์เด็กวัย2 ขวบที่กำลังฮอตสุดๆในโลกออนไลน์เล่นงานเข้าให้ น้องโมเน่คนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความน่ารักอย่างเดียวนะตอนนี้คิวทองสุดๆเดินสายรับทรัพย์จากการไลฟ์ขายของกับแม่เมพรีมายาโกยเงินเข้ากระเป๋าเป็นว่าเล่น และความน่ารักของน้องเนี่ยแหละที่ทำให้ชาวโซเชียลทั้งหลายรวมถึงเหล่าคนดังในวงการบันเทิงต่างก็ตกหลุมรักกันเป็นแถว เรื่องของเรื่องคือวันก่อน น้องโมเน่ พร้อมด้วย น้องโซ และคุณแม่ เมพรีมายา คุณพ่อ แซก ได้ไปร่วมแจมไลฟ์สดกับ เป็ก สัณณ์ชัย และธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูล รวมถึง อ้น ศรีพรรณชื่นชมบูรณ์บรรยากาศในไลฟ์เต็มไปด้วยความสนุกสนานเฮฮา เพราะน้องโมเน่เป็นเด็กที่ร่าเริงช่างพูดช่างเจรจา แต่คนที่ดูจะโดนตกไปเต็มๆก็คือ เป็ก สัณณ์ชัย นี่แหละ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ หลายคนบอกว่า เป็ก สัณณ์ชัย เอ็นดูน้องโมเน่เป็นพิเศษ และมีโมเมนต์ที่ทำเอาชาวเน็ตกรี๊ดกราดกันก็คือตอนที่น้องโมเน่หันไปถาม ลุงเป๊ก ว่า ลุงเป๊กตามใจหนูไหมคะ เท่านั้นแหละ เป็ก สัณณ์ชัย ถึงกับอดใจไม่ไหวจุ๊บหน้าผากน้องโมเน่ไปหนึ่งทีโมเมนต์นี้เองที่ถูกชาวเน็ตแซวกันยกใหญ่ว่าต่อให้เป็นมาเฟียก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้กับเสน่ห์ของไก่เถื่อน ฉายาของน้องโมเน่ วัย2 ขวบ แต่ตรงนี้อาจมีความเห็นต่าง บางคนอาจจะมองว่าเป็นการแสดงความเอ็นดูตามปกติของผู้ใหญ่กับเด็ก แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าการจุ๊บหน้าผากเด็กอาจจะไม่เหมาะสมแม้ว่าจะเกิดจากความรักใคร่ก็ตาม แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร คุณคิดว่าโมเมนต์ลุงเป็กจุ๊บน้องโมเน่น่ารักสดใสหรือว่ามีประเด็นที่ต้องพิจารณามากกว่านั้น ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลย